สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 วันนี้ผมอยู่กับฟากตะวันตกของสวนป่า ริมคลองไส้ไก่ ซึ่ง ต้นไม้ ส่วนมากยังไม่ค่อยโตมากนัก เนื่องจากบริเวณนี้เป็นที่ลุ่มน้ำ เพราะงั้นก็ จะปลูกได้ก็พวกไม้ชอบน้ำ เช่นพวกไม้ยางอะไรต่างๆ ผมก็เพิ่งเอามาลงสัก อย่างที่เห็นข้างหน้า เป็นต้นยางขนาดปีที่เริ่มปีที่2ก็ขึ้นได้เป็นอย่างดี ส่วนต้นไม้สักหรือว่า ชนิดอื่นเนี่ยค่อนข้างจะโตช้า แต่วันนี้ผมคงไม่ได้มาคุยเรื่องของ ต้นไม้ แต่มาจะมาคุยเรื่องไผ่ ผมอยู่ใกล้ๆกับไผ่ชนิดหนึ่งไผ่ยักษ์ ต้นนี้มันมีหลาย ชื่อมาก ซึ่งเป็นชื่อทางการค้าเพื่อมาโปรโมททางด้านการค้ากัน แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Dendrocalamus Giganteus ซึ่ง ในช่วงหลังๆเนี่ยท่านกูรูไผ่เขาส่วนมากเขาจะยอมรับกันว่า ไผ่พวกนี้ก็คือพวกยักษ์น่าน ยักษ์ปักกิ่งหรือ ยักษ์พบพระอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสกุลเดียวกันแต่คนละโคลน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเกิดจะหาซื้อมาปลูกก็ ไม่ต้องไปสมัยผมที่เอาซื้อต้นนี้มาปลูก ซื้อมาในนามของยักษ์ปักกิ่งมั่ง ยักษ์น่านบ้างอะไรบ้าง ก็ มายุคนี้ก็คือ เนื่องจากการ ค้าการแข่งขันอาจจะไม่รุนแรง เหมือนเมื่อก่อนไม่มีใครกล้าที่จะฟันธง เพราะมันมาจากไอ้ พวก สกุลเดียวกัน แล้วก็เพราะมันเป็นประโยชน์ทางด้านการค้า ยักษ์น่านหรือยักษ์ปักกิ่ง หรือไอ้ พบพระที่บอกไปตะกี้เนี่ยต้นนี้อายุของผมต้นโตที่สุดแล้วอายุ น่าจะย่างปีที่3เต็มๆแล้วล่ะ ผมลองดู หน่อบินต้นนี้ ผมวัดดูเนี่ย ยังไม่แตกกิ่งก้าน มีหน่อบินขึ้นมา2ปรากฏว่า ประมาณ หย่อนจาก3นิ้วไป อีกไม่ถึง หุ่น ปีที่3การปลูกอยู่ในสภาพของ ใต้ร่มของต้นมหาด แต่ผมเชื่อว่าอีกสักประมาณปีหน้าเนี่ยมันก็จะ พรวด ทะยานขึ้นไปเหนือต้นแล้วล่ะ ตรงนี้ บริเวณนี้หน้าน้ำหน้าแล้งก็ จะมีน้ำตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้น เรื่องความแห้งแล้งไม่มีปัญหา แต่สำคัญคือผมเอามาปลูก ในที่ที่มีต้นอย่างเช่นไอ้ต้นเนี้ยเป็น ต้นประดู่ บ้าน ประดู่บ้านใบจะโต แล้วก็เป็นมัน ออกสีน้ำ ออกสีค่อนข้างดำคล้ำ ไม่เหมือนประดู่ป่า แต่ต้นก็เปลาตรงสวยงาม แต่เนื้อไม้ที่ผมเคยเห็นนี่ก็คือ อาจจะสู้ ไผ่ไอ ประดู่ป่าไม่ได้ เรามาดู ยักษ์น่านของผมดีกว่า ต้นนี้เป็นต้นที่กอเป็นกอที่ โตที่สุดในสวนแล้วล่ะ ผมก็ส่วนมากก็ไม่ได้ใส่ ปลูกแบบเทวดาเลี้ยง เอามาใส่ เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เข้ามาดูอาจจะ ตรงนี้อาจจะปีละครั้งสองครั้ง มันก็เกิดเจริญเติบโตได้ดี อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายดูก็ปรากฏว่า ยังเล็กอยู่ ยังสู้ต้นนี้ไม่ได้ อาจจะเรื่องพวกแสงพวกอะไรต่างๆมีองค์ประกอบ ที่ค่อนข้างชัดเจนตรงนี้แสงมันจะเปิดรับได้สักประมาณ 40-50% เพราะงั้น การเจริญเติบโตก็เต็มศักยภาพของเขา แต่ลำต้นลำของไผ่นี่สวยงามมาก ในสวนของผมมีอยู่หลายกอเหมือนกัน แต่ต้นนี้เป็นกอที่โตที่สุดผมซื้อมาจากหลายแหล่ง ส่วนมากจะซื้อมาในนามของไผ่ ปักกิ่งหรือว่าไผ่ยักษ์น่าน ก็เอามาลงไว้แต่ จากสายตาที่ผมดูก่อนที่ท่านกูรูก็จะฟันธง ผมก็ดูแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกันมาก แต่เนื่องจากเราเป็นมือสมัครเล่นก็ ไม่กล้า พูดกันตรงๆนอกจากกูรู ผู้ที่มี สามารถที่จะคอมเมนต์อะไรต่างๆแล้วก็ใน โลกของวงการไผ่เชื่อได้ ก็คอมเมนต์มาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคลายข้อสงสัย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อีกกอหนึ่ง นี่ก็คือ ผมซื้อต้นนี้ก็ ในนามเหมือนกัน ก็เอามาลงแต่ว่าเนื่องจากต้นนี้ มันอยู่ในที่ร่มมาก การแตกหน่อการแทงหน่อต้นใหม่ ก็คงจะ ค่อนข้างช้า และลำก็ยังเล็กอยู่ ปีนี้ยัง ไม่ออกหน่อเลยยังไม่แทงหน่อให้เห็น ก็ เดินผ่านมาแล้วก็ผม ได้ถางกอมันก็พยายามที่จะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดู นี่คือสภาพตรงนี้เป็นสภาพค่อนข้างร่ม ครึ้มเนื่องจากไผ่กิมซุงที่ผมเอามาลงเพื่อ จะทำเป็นเฉดบังไอ้พวกหญ้าคาหรือวัชพืชต่างๆมีพวก ซางมนเอามาลงบ้างเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ค่อยโตก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรมันมากนักไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้อะไรมาก พยายามเอายางนามาลงส่วนมากตอนหลัง ครับก็ มา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไผ่ เดนโดกรามัสไจเกนเทียสหรือว่าไผ่ยักษ์ น่านยักษ์ปักกิ่งยักษ์พบพระอะไรตามที่เขาบอกกัน ก็มาแชร์ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูชมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ